สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Bangkok Gold นะคะ พบกับช่วงมณีนาถเครื่องประดับมงคลเปิดทางเศรษฐีค่ะ และนี่คือ Pick a card นะคะ อาจารย์ต้องบอกก่อนว่าอาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินทำนายไพ่ทาโร่และเลขศาสตร์รหัสลับไคโรค่ะ Pick a card ในครั้งนี้ก็เลยนำทั้ง3ศาสตร์เนี่ยนะคะ ทั้งไพ่ทาโร่ทั้งพลังหินทำนายและเลขศาสตร์รหัสลับไคโรมารวมกันค่ะ เป็นการทำนายแบบผสมผสานนะคะ และอาจารย์ก็จะมีไพ่4กอง มีหิน4เส้นเนี่ยนะคะ วางอยู่ตรงหน้าให้ทุกท่านได้เลือก อันนี้เป็นดวงชะตาของทุกท่านค่ะ เมื่อตั้งจิตอธิษฐานดีๆแล้วนะคะ สิ่งที่จะบอกคุณคือดวงชะตาของคุณแน่นอน ไพ่แต่ละชุดค่ะ4กองนี้ผ่านพิธีกรรมต่างๆ เข้มขลังพลังศักดิ์สิทธิ์มาแล้วนะคะ เพื่อที่จะสื่อสารระหว่างอาจารย์กับไพ่และดวงชะตาของคุณค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าการงานหรือธุรกิจของคุณที่ทำอยู่นี้นะคะ จะเป็นอย่างไร ตั้งจิตดีๆ แล้วเลือกไพ่1กองค่ะ อันนี้คือดวงชะตาของคุณ อาจารย์จะเริ่มตั้งแต่ไพ่ชุดนี้เลยนะคะ ไพ่ชุดนี้ตรงกับหินที่ชื่อว่าไหมทองค่ะ ไหมทองเสริมเรื่องการเงิน เป็นเรดาร์เรียกเงินเรียกทองให้คุณอยู่แล้ว แต่แน่นอนเขาไม่ได้มาฟลุกๆ เขาต้องให้คุณทำงานด้วยนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าแล้วการงานการเงินธุรกิจของคุณในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ขอให้นิ่งสงบแล้วพร้อมฟังดวงชะตาของคุณนะคะ ธุรกิจการงานของคุณในช่วงนี้นะคะ ธุรกิจการงานของคุณในช่วงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีทีเดียวค่ะนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้น ถ้าคุณคิดจะทำธุรกิจนะคะ ลงทุนได้เลย แต่ศัตรูคู่แข่งเยอะเหมือนกันนะคะ ต้องต่อสู้ฝ่าฟันฟาดฟัน นั่นแปลว่ามันไม่ได้ง่ายหรอก ตลอดทั้งเส้นทางเนี่ยนะคะ มันพร้อมไปด้วยอุปสรรคปัญหา แต่คุณสามารถฝ่าฟันได้แล้วได้รับชัยชนะ มีเรื่องตื่นเต้นยินดี มีโอกาสที่จะได้เลี้ยงฉลองได้เฮกันเลยทีเดียวค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นผลสำเร็จรออยู่ที่ปลายทางแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ต้องเก่ง ต้องแกร่ง ต้องเข้มแข็ง และอดทนให้มากๆนะคะ อันนี้เลยไพ่สเตรนตัวนี้ละค่ะ ที่จะบอกคุณว่าเก่งแกร่งเข้มแข็งอดทน แล้วจะชนะทุกอย่างนะคะ มาดูกันว่าหินอยากบอกอะไรนะคะ สำหรับดวงชะตาของคุณนะคะ อันนี้ต้องบอกว่า ถ้าคุณตั้งจิตอธิษฐานเลือกกองนี้ อันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนี่คือดวงการงานและธุรกิจของคุณในช่วงนี้ค่ะ เขาบอกว่าจะมีความกระตือรือร้นเกิดขึ้นคุณมีความทะเยอทะยานที่ดีทีเดียวค่ะแล้วก็ยิ่งมุ่งมั่นฝ่าฟันเท่าไหร่วางเป้าหมายเอาไว้คุณจะพิชิตชัยชนะได้เลยดังนั้นสำหรับใครที่ยังไม่มีเป้าหมายนะคะ รีบตั้งเป้าหมายได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะในช่วงนี้เนี่ย คุณคาดหวังได้เลยทีเดียวว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันจะประสบความสำเร็จเดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่ไขรหัสเลขมงคลจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ นี่เลยค่ะ ไพ่ได้พลังแห่งความสำเร็จนะคะเลข19นะคะ เพราะฉะนั้นเลขมงคลของคุณก็คือเลข0เลข1และเลข9นะคะ วันที่เป็นมงคลของคุณคือวันอาทิตย์และวันอังคารค่ะจะทำการสิ่งใดก็จะสำเร็จโดยเฉพาะนัดพบลูกค้านะคะปังกันไปเลยทีเดียวค่ะส่วนคนที่ไม่ควรจะทำอะไรร่วมด้วยเนี่ยนะคะก็คือ คนที่เกิดในวันอังคารและวันเสาร์นะคะ คนเหล่านี้อาจจะนัดหมายแล้วอาจจะเลื่อนคุณก็ได้ค่ะนะคะสำหรับกองที่2นะคะใครก็ตามที่เลือกไพ่กองนี้ค่ะตั้งจิตดีๆนะคะดวงชะตาด้านการงานและธุรกิจของคุณจะเป็นอย่างไรในช่วงนี้อาจารย์ขอเปิดเผยความลับก่อนนะหินเส้นนี้ค่ะชื่ออเมทิสอเมทิสเนี่ยจะเป็นหินที่บำบัดในเรื่องทำให้คลื่นสมองผ่อนคลายคลายเครียดคลายวิตกกังวลช่วยให้นอนหลับสบายนั่นแปลว่าธุรกิจการงานของคุณในช่วงนี้อยู่บนความเครียดนะคะเขาก็เลยเตือนให้เราผ่อนคลายปล่อยวางก่อนไม่อย่างนั้นจะมีความเครียดเยอะเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วไพ่กองนี้บอกอะไรแก่คุณนะคะ ไพ่ใบแรกก็ปวดหัวแล้วค่ะ เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นการงานและธุรกิจในช่วงนี้ พลาดไม่ได้เลยทีเดียวค่ะจำเป็นจะต้องดูแลให้ใกล้ชิดเลยนะคะ ถ้าคุณดูแลการงานใกล้ชิดดูแลธุรกิจของคุณแบบ ไม่มีรูรั่วไม่มีรอยรั่วแล้วเนี่ยมันก็จะนำพาไปได้มันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้างระหว่างทางให้เราต้องแก้ไขอยู่ตลอดนะคะแต่ในที่สุดแล้วมันก็ได้รับความสำเร็จที่ดีนี่แหละนะคะได้เงินดีด้วยนะได้เงินดีด้วยเพราะฉะนั้นถือว่าธุรกิจการเงินการค้าการลงทุนของคุณเนี่ยนะคะถือว่ามันดี ประสบความสำเร็จได้พอประมาณเลยทีเดียวค่ะแต่เขาก็เตือนนะคะว่าอย่าผลีผลามในการลงทุน ช่วงนี้จะมีคนมาชักชวนให้คุณลองทำนั่นทำนี่ดูสิลอง เล่นหุ้นดูไหมลองลงทุนอันนั้นดูไหมอันนี้ดูไหมเขาอาจจะทำได้เป็นจังหวะที่ดีของเขา แต่ยังไม่ใช่จังหวะที่ดีของคุณนะคะธุรกิจที่จะดีอย่างเดียวคือธุรกิจประเภทความเร็ว ถ้าคุณทำธุรกิจประเภทรถนะคะประเภทความเร็วทั้งหลายเนี่ยหรือพลังงานนะคะแก๊สน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าจะไปได้ดีค่ะนะคะแล้วก็ถ้าขายรถก็ยังขายได้ดีด้วยนะคะแต่ถ้าอื่นๆเนี่ยธุรกิจที่เกี่ยวกับน้ำยิ่งไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเอาไว้ด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วหินอยากบอกอะไรนะคะ หินบอกว่าคุณเป็นคนมี sixth sense ดีอยู่แล้ว ให้เชื่อ sense ตัวเองให้มากกว่าคำพูดของคนอื่นนะคะถ้าเรารู้สึกว่าคนนี้ไม่น่าไว้ใจเลยก็งดการลงทุนอย่าไปทำอะไรกับเขาให้เสียเงินทีหลังแล้วมาบอกนะรู้งี้เชื่อตัวเองก็ดีหรอกนะคะเชื่อ sense ของตัวเองตั้งแต่แรกเลยจะดีกว่านะคะแล้วหินยังบอกอีกว่าจะมีคนดีๆมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เมตตานะคะมาหยิบยื่นโอกาสทางด้านการงานหรือธุรกิจใหม่ๆให้กับคุณได้ด้วยค่ะนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่ไขรหัสเลขมงคลจะให้เลขอะไรแล้วจะบอกอะไรในรายละเอียดแก่คุณบ้างนะคะ ให้เลข21ค่ะ21ดังนั้นเลข1กับเลข2จะเป็นเลขมงคลของคุณในช่วงนี้นะคะแล้ววันที่ทำอะไรและประสบความสำเร็จก็คือวันอาทิตย์และวันจันทร์ค่ะวันอาทิตย์คือเลข1วันจันทร์คือเลข2นั่นเองนะคะคุยได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายด้วยนะคะหรือเวลาตัวเองอะค่ะไปคุยเจรจาค้าขายกับใครไปเป็นคู่เราถ้าเราเป็นผู้หญิงก็ไปกับเพื่อนผู้ชายอีกคนนึงหรือไปกับคู่ครองคนรักเหล่านี้ล่ะค่ะจะทำให้ดวงการงานหรือธุรกิจการเจรจาดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ เอาละค่ะอันนี้ต้องบอกว่าอันนี้ถ้าคุณเลือกกองนี้ก็คือดวงชะตาของคุณในช่วงนี้ที่เกี่ยวกับการงานและธุรกิจแล้วค่ะมาดูไพ่กองต่อไปดีกว่านะคะไพ่กองนี้ มาพร้อมกับหินไหมดำนะคะจริงๆแล้วหินไหมดำเนี่ยก็เป็นหินชนิดหนึ่งที่เรียกเงินเรียกทองเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเป็นหินที่บำบัดดังนั้นต้องแปลว่าคนที่เลือกหินกับไพ่กองนี้เนี่ยต้องมีอะไรที่จะต้องซ่อมแซมแล้วแหละถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจการค้าธุรกิจทั้งหลายของคุณเนี่ยนะคะก็อาจจะต้องถึงเวลาดูแลให้เยอะๆแล้วนะคะมาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไร อย่างไงก็ตามขึ้นเงินเยอะเลยทีเดียวค่ะไพ่ตัวนี้เป็นสเตรนเหมือนกันเหมือนกับชุดนี้และเป็นใบแรกที่หยิบได้เหมือนกันด้วยตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะนั่นแปลว่าไพ่ก็บอกอีกว่าจำเป็นต้องถึงเวลาที่ต้องเก่งต้องแกร่งต้องเข้มแข็งและอดทนให้เยอะๆแล้วนะอดทนได้มากเท่าไหร่ชัยชนะรออยู่ที่ปลายทางนะคะตอนนี้ถ้าธุรกิจของคุณไม่ได้ทำคนเดียวมีคู่ทำด้วยหรือมีคนใกล้ชิดมีการลงทุนร่วมหุ้นเนี่ยนะคะจะไปได้ดีกว่าส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่ ให้ระวัง เพื่อนใกล้ชิดคนที่อยู่ใกล้ชิดหรือว่าเพื่อนร่วมงานนี่แหละนะคะมีโอกาสที่จะ ทำให้เราหงุดหงิดง่ายทำให้การงานที่ต้องมานั่งแก้ไขกันอีกนะคะแทนที่มันจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วเนี่ยกลับมาแก้ไขเพราะว่าคนอื่นทำไม่ใช่เราทำแต่อย่างไรก็ตามทุกอย่างทำงานเป็นทีมเนาะดังนั้นไม่ต้องโทษคนอื่นค่ะก้มหน้าก้มตาแก้ไขซ่อมแซมไปแล้วกันนะคะเพราะอย่างไรก็ตามการเงินดีธุรกิจการค้าของคุณ ลงมือทำเท่าไหร่จะได้เงินเท่านั้นและในช่วงนี้ค่ะกระแสสะพัดทางด้านการงานดีมากทีเดียวไม่ว่าจะทำงานอาชีพอะไรนะคะ งานมีหลายทางให้เราเลือกแต่ ไพ่แนะนำว่าเลือกให้หมดทุกทางเลยค่ะมีแรงเท่าไหร่ทำให้หมดเพราะว่าถึงเป็นช่วงที่งานดีและผลตอบแทนก็ดีตามมาด้วยนั่นเองนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าแล้วหิน จะบอกอะไรเพิ่มเติมไหม หินทั้งหลายที่บอกอยู่เนี่ยค่ะดีมากทีเดียวหินบอกว่า ถ้าคุณเดินทางไกลคุณก็จะได้สิ่งดีๆตอบแทนกลับมามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นไปให้ไกลอย่าหยุดอยู่กับที่แล้วก็เดินทางบ่อยๆนะคะอย่าหยุดนิ่งแล้วห้ามเบื่อ ห้ามเซ็งในช่วงนี้ค่ะลุกขึ้นมาทะเยอทะยานให้มากกว่าคนอื่น กระตุ้นตัวเองให้มากๆแล้วคุณจะได้ทุกอย่างอย่างน่าพอใจเลยทีเดียวนะคะเอาละเมื่อทุกอย่างจะได้อย่างน่าพอใจแล้ว มาดูกันว่า ไพ่ไขรหัสเลขมงคล จะบอกอะไรนะคะคุณได้เลข0ค่ะพลังแห่งความพลิกผัน นะคะทุกอย่างพลิกผันได้ด้วยดวงชะตาและความฟลุกของเรานะคะดังนั้นเลข0เลข1เลข7เป็นเลขมงคลของคุณนะคะวันที่เราจะทำอะไรและประสบความสำเร็จคือวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะต้องเป็นวันหยุดเท่านั้นนะมันถึงจะดีนะคะส่วนคนที่ ไม่น่าจะคุยด้วยห่างเลยอย่าทำอะไรร่วมด้วยในช่วงนี้นะคะคือคนเกิดวันจันทร์เพราะว่าคนเหล่านี้จะทำให้เราผิดหวังซะเปล่าๆค่ะนะคะเอาละค่ะนี่คือดวงชะตาของคุณสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะและเรามาดูกองที่4กันค่ะใครที่เลือกไพ่กองนี้ค่ะ นี่คือดวงการงานและธุรกิจการค้าของคุณในช่วงนี้นะคะมีหินก็คือ Golden Tiger Eyes ค่ะหินเส้นนี้บอกถึงเรื่องของการผลักดัน นำไปสู่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนั่นแปลว่าถ้าคุณเลือกไพ่กองนี้ดวงชะตาด้านการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้านการงานของคุณน่าจะไปได้ดีนะคะมาดูกันดีกว่าว่าไพ่ได้อะไรบ้าง ดีก็จริงดีก็จริงค่ะไม่เถียงเลยไพ่บอกว่าดี แต่ คนที่ทำงานประจำอะค่ะอะไรที่มันมีปัญหาอยู่อะคุณจะได้ เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแปลว่าแผนกนั้นน่ะมันมีปัญหาอยู่ เขาเลยส่งคุณไปแก้ปัญหา ดังนั้น สิ่งที่คุณได้ดีก็จริงแต่ต้องได้ปัญหารอบตัวตามมาให้เราปวดเศียรเวียนเกล้าอยู่ดีนะคะแต่ก็ยังดีกว่าการไม่เลื่อนอะไรเลยเนาะนะคะและรวมไปถึงว่าสำหรับคนที่ทำธุรกิจการค้าอยู่นะคะในช่วงนี้เนี่ยไพ่บอกว่าช้าๆแต่จะสง่างามดีจะทำอะไรก็ตามค่อยเป็นค่อยไปท่องเอาไว้ว่าช้าๆไม่ต้องรีบต้องเร่งนะคะ การเงินการค้าดีอยู่แล้วอุปสรรคมีเล็กน้อยนะคะทำกลางคืนดีกว่ากลางวัน นะคะรวมไปถึงธุรกิจกลางคืนก็ดีด้วยนะคะแล้วก็ลูกน้องบริวารใครที่มีลูกน้องบริวารนะคะ ถือว่าลูกน้องบริวารให้คุณสมัครสมานสามัคคีกันดีถ้าคุณมีปัญหาเรื่องลูกน้องบริวารเข้าเข้าออกออกอยู่เนี่ยนะคะช่วงนี้เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ ไว้ใจได้ด้วยนะคะและมีดวงว่าถ้าอยากจะเริ่มต้นลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆช่วงนี้เป็นช่วงขาขึ้นนะคะลงทุนได้เลยด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่า หินอยากบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ หินเตือนให้ระวังสุขภาพมากกว่า คุณอาจจะทำงานหนักมากเกินไปพักผ่อนไม่เพียงพอระวังเรื่องสุขภาพเอาไว้ด้วยแล้วก็ ช่วงนี้ ต้องเอาทักษะเก่าๆมาใช้ให้เยอะๆถ้ารู้สึกว่าตัวเองยังขาดด้อยทักษะด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยนะคะหินเตือนว่าไปเรียนรู้ซะทุกอย่างเรียนรู้ได้และรวมไปถึงว่าคุณเองก็เป็นคนกระตือรือร้นในด้านการ หาสิ่งดีๆให้ตัวเองอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเพิ่มพูนความรู้อีกสักอย่างหนึ่งนะคะจะเสริมดวงชะตาด้านธุรกิจการงานของคุณได้ดีทีเดียวค่ะส่วนไพ่ไขรหัสเลขมงคลนะคะ บอกถึงตัวเลข3 6แล้วก็9นะคะที่จะเสริมดวงรวมไปถึงว่าวันอังคารวันพฤหัสบดีและวันศุกร์ค่ะ3วันนี้เป็นวันที่จะเจรจาค้าขายคุยกับใครก็ทางโล่งโปร่งสะดวกค่ะประสบความสำเร็จได้ดีกว่าวันอื่นๆนะคะและไม่แนะนำให้ทำอะไรในวันเสาร์หรือเจรจาค้าขายกับคนวันเสาร์เพราะอาจจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปในด้านที่ไม่ดีได้นะคะ ทั้งหมดนี้คือดวงชะตาที่คุณเลือกเองนะคะว่าการงานหรือธุรกิจการค้าของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะครบถ้วนแล้วสำหรับทั้ง4กองนี้นะคะและนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนมันคือดวงชะตาของคุณแล้วล่ะค่ะติดตามอาจารย์หญิงได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะฝากกดติดตามอาจารย์ด้วยนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ใน Pick a card คลิปหน้าค่ะ